ในเวลาต่อมาเจ้าหญิงเลอโฉม ผู้มากด้วยสติปัญญาได้อภิเษกสมรสกับเจ้าชายผู้เกรียงไกรในทั่วหล้า พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขชั่วนิจนิรันดร์ เมื่อยังเด็กการ์ตูนเทพนิยายของดิสนีย์มักจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ ไม่มีภาคต่อที่จะเผยให้เห็นสัจธรรมต่อไปว่า เมื่อเวลาประมาณ2 ปีได้ผ่านพ้นไป ฮอร์โมนที่เคยส่งเสริมความรักทั้งหลายจะเบาบางลงมาก เจ้าชาย เจ้าหญิงจะเปิดเผยเป็นตัวของตัวเองจนอาจมีมุมที่ไม่น่ารักโผล่ออกมาให้เห็นเป็นระยะ ก่อเกิดการปรับตัวขนานใหญ่ และหากไม่รู้เท่าทันในวันที่ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไป เพียงแค่ความรักที่คิดว่าสามารถจะเอาชนะอุปสรรคอะไรก็ได้ อาจไม่เพียงพอ ซึมแต่ไม่เศร้า เป็นหนังสือที่น้องหมอเตย แพทย์หญิงอรยาอุปโคน ผู้เขียนได้กรุณาส่งมาให้ผมอ่านเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถึงคุณจะเห็นว่าหนังสือเล่มนี้มีหมอเป็นผู้เขียน ทั้งชื่อเรื่องก็พอจะคาดเดาได้ว่าคงเป็นเรื่องราวของอาการซึมเศร้า แต่บอกเลยว่าเนื้อหาไม่ได้เน้นหนักไปทางวิชาการเท่ากับวิชาใจ เคยบ้างไหมครับ ที่เราสามารถมองเห็นปัญหา คิด วิเคราะห์ แยกแยะ รวมทั้งให้คำแนะนำที่ยอดเยี่ยม แก่ใครก็ตามที่มาขอคำปรึกษากับคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้อื่นนั้น เราจะรู้ได้ชัดเจนถึงต้นเหตุ ทั้งให้วิธีแก้ไขได้อย่างไม่ยาก แต่พอทุกสิ่งที่ว่าค่อยๆก่อตัวขึ้นมาในชีวิตของเราเอง ความที่เป็นผู้อยู่ผู้คลุกวงในแบบแนบสนิทมาก ทำให้ไม่ง่ายเลยที่จะสังเกตเห็นก่อน เรื่องราวชีวิตของอายุรแพทย์สาวก็เริ่มต้นแบบนั้นล่ะครับ เมื่อความสัมพันธ์ฉันคนรักได้ผ่านช่วงท้าทายของระยะทางที่ห่างไกลกันมาก ทุกอย่างมีการทดสอบและผ่านมาได้ หมอเตยกับแฟนหนุ่มจึงตัดสินใจแต่งงานกัน แฟนของหมอเตยช่างเก่ง หล่อ มีงานภูมิฐานดูมั่นคง ขณะที่เธอเองก็มีอาชีพที่ดีมาก เป็นความภูมิใจ ความน่านับถือของครอบครัวและสังคมโดยรวม ไม่มีคู่ไหนจะเหมาะสมเท่านี้อีกแล้ว เวลาต่อมา นางฟ้าสองคนก็มาถือกำเนิดกับเธอ ทุกอย่างเติมเต็มจิ๊กซอว์ชีวิตครอบครัวให้เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบ ทุกสิ่งสวยงาม ราบรื่น ความสุขชั่วนิจนิรันดร์ดูเหมือนจะอยู่ไม่ไกล ความสุขที่ว่ากลับอยู่ได้ไม่นาน สัญญาณบางอย่างค่อยๆเผยตัวขึ้นมาทีละนิด ไม่แปลกที่เธอจะจับมันไม่ทัน ด้วยความเป็นหมอและที่สำคัญกว่าคือความเป็นแม่ที่จำต้องใส่หัวใจในการรับผิดชอบต่อลูกๆทั้งสอง ต่อครอบครัว ต่อวิชาชีพที่ดูแลคนไข้ เธอเคยเชื่อมั่นว่าทุกอย่างคงไม่มีอะไร สัญญาณที่แผ่วเบาในช่วงแรกค่อยๆดังขึ้นทีละนิด ทีละนิด น้ำที่ค่อยๆหยดลงสู่ถังใบละเล็กทีละหยด กว่าจะรู้ตัวอีกที มันก็เต็มจนล้นออกมาแล้ว สามีของเธอถูกตรวจพบว่ามีอาการซึมเศร้า เขาเปลี่ยนไปอย่างมาก ชายหนุ่มที่เธอเคยมีภาพจำ ภาพที่เธอคาดหวังหายไป อย่างแรกเธอกลับมาโทษตัวเองว่า ด้วยวิชาชีพของตัวเอง ทำไมจึงไม่ทันมองเห็นสัญญาณที่คนใกล้ตัวพยายามส่งมาอยู่ตลอด สิ่งที่เคยฝันไว้พังทลายลงตรงนั้น การแอบร้องไห้เป็นดั่งเพื่อนสนิทคนใหม่ที่เธอมักให้เวลาบ่อยครั้ง แต่ในความทุกข์ก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น บุพการีกัลยาณมิตรหลายคนยื่นมือเข้ามาช่วยในวันที่อ่อนแอที่สุด โชคดีที่มันยังไม่สายเกินไป เธอตัดสินใจยอมรับทุกบททดสอบที่เข้ามา กลับมาถามคำถามที่ลึกซึ้งกับตัวเอง คำถามแล้วคำถามเล่า จนได้เห็นสัจธรรมของชีวิต และแล้วหมอเตยก็ตื่นขึ้น การรักษาสามีเป็นไปตามการแพทย์แผนปัจจุบัน ควบคู่ไปกับแนวทางจิตวิญญาณ หมอเตยหันมาเรียนรู้หลายศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาธรรมะ เรกิบำบัด Hypnotherapy Mindfulness NLP ICF Coaching หนังสือเป็นร้อยๆเล่มผ่านตาเธอมาหมดแล้ว เธอจึงได้ทำการเยียวยาตัวเองไปพร้อมๆกับคนรัก สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เธอได้คำตอบทุกอย่าง เธอไม่สนชีวิตที่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป เธอเรียนรู้เพราะต้องการถามคำถามให้ดียิ่งขึ้นอีกต่างหาก ระหว่างการเดินทาง หมอเตยได้ผ่านพบสิ่งอัศจรรย์ รวมทั้งกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้นมากมาย คุณสามี ทุกบทเรียน ทุกคนที่ผ่านเข้ามากลายเป็นครูผู้สอนให้เธอได้ตื่นรู้ขึ้นในทุกๆวัน เมื่อปรับเปลี่ยนวิธีคิดภายใน ปรับการเรียนรู้ภายนอก ชีวิตส่วนตัวและธุรกิจก็เติบโตขึ้น หมอเตยที่เคยมีประสบการณ์ไม่ดีจากการที่ลูกๆเป็นผื่นแพ้ ตัดสินใจเปิดตัวธุรกิจใหม่ ภูลินนาเป็นออร์แกนิกโลชั่นและเจลแอลกอฮอล์เพื่อทารก จนถึงเด็กเล็กด้วยเป็นแบรนด์ของตัวเอง นอกจากนั้นยังขยายความรู้เพิ่มเติมในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งการบำบัดสายจิตวิญญาณ กลายเป็นตัวจริงที่สามารถให้คำปรึกษา พูดคุย ช่วยบำบัด ควบคู่ไปกับการรักษาแนวทางปัจจุบัน โดยที่คนไข้อาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ไม่มีข้อสงสัยเลย สามีของเธอดีวันดีคืน และในวันนี้ เขาก็ได้เลือกเดินไปตามความฝันของตัวเองได้แล้วครับ หนังสือซึมแต่ไม่เศร้าเล่มนี้ สิ่งที่ผมได้อันดับแรกคือการหันมายอมรับทุกบทเรียนที่เข้ามาในชีวิต ได้ตระหนักว่าเราได้คิด พูด หรือทำทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาอย่างดีที่สุด เท่าที่ศักยภาพของเราในตอนนั้นจะสามารถทำได้แล้ว ต่อมาเมื่อยอมรับได้ เลิกคาดหวัง เลิกสนใจสายตาคนภายนอก ที่คิดว่าจะมองเราอย่างไง มันไม่สำคัญอีกต่อไป การที่เรามองตัวเองทำงานกับตัวตนภายในนั้นสำคัญกว่า จากนั้นกลับมาให้อภัยกับตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการปลดปล่อยตัวเองจากกรงขังแห่งการสำนึกผิด มองความเปลี่ยนไปของสามีหรือผู้ที่มีอาการซึมเศร้าเป็นเพียงสภาวะที่มิได้เกิดขึ้นจากตัวตนที่แท้จริงของเขา มันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวจนสามารถกลับมาให้กำลังใจกัน จูงมือไปด้วยกันได้ดังเดิม ต่อไปก็ปรับวิธีคิด หันกลับมาสำรวจทรัพยากรที่ตัวเองมีอย่างจริงจัง เมื่อรู้เรื่องกับตัวเองได้แล้ว จึงรู้ชัดว่า สิ่งใดควรปรับ สิ่งไหนควรปรุง เพื่อให้ชีวิตก้าวต่อไปได้เรื่อยๆ และแน่นอน การลงมือทำแบบกราบหัวใจตัวเอง ไม่ได้ ไม่เลิก เป็นความกล้าหาญที่ไม่ง่าย แต่ก็พร้อมที่จะเปลี่ยน ถอยได้ เลิกทำก็ได้ หากเห็นชัดเจนแล้วว่ามันไม่ work สามีของหมอเตยก็มีส่วนสำคัญมาก เพราะแม้กระทั่งป่วย แต่ทุกตัวอักษรที่ผมอ่านนั้นสัมผัสได้เลยว่า ความรัก ความภูมิใจที่เขามีต่อภรรยาไม่ได้ลดลงเลย กลับเพิ่มพูนขึ้นด้วยซ้ำ สุดท้ายนี้ ในหนังสือทุกตัวอักษรกลั่นมาจากหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งภายนอกอาจดูบอบบาง แต่ภายในเธอนั้นงดงามและยิ่งใหญ่มาก สิ่งที่น้องหมอไม่ได้เขียน เพราะอาจไม่เข้ากับเนื้อหาในเล่มเท่าไหร่ คือพวกเขาเองก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุการณ์ร้ายแรงระดับประเทศที่จังหวัดนครราชสีมา นั่นยิ่งทำให้เห็นถึงความรักที่ลึกซึ้งของสามี ส่วนเธอเองก็ได้สัมผัสกับความงามของชีวิต ความรักจากทุกคนในครอบครัวและความรักของเพื่อนมนุษย์อีกด้วย ในเมื่อทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ และความเสียสละของคุณสามี ทำให้หมอเตยเปลี่ยนวิถีและเปลี่ยนเส้นทางจนเกิดสิ่งดีๆตามมาอีกมากมาย ในหลายๆ ครั้งชีวิตก็มอบความทุกข์ เพื่อช่วยทั้งผลัก ทั้งดึง ทั้งดันให้เรากลับสู่วิถีทางที่เป็นเป้าประสงค์ของการมาเกิดในรอบนี้ ความหมายของชื่อทั้งคู่ อรยา ผู้หญิงเลอโฉมผู้เปี่ยมด้วยปัญญากับเกรียงไกร ผู้ชายที่ยิ่งใหญ่และเก่งกล้า ทั้งสองคนช่วยกันเขียนเรื่องราวที่ไม่ใช่เจ้าหญิง เจ้าชาย แต่เป็นการเปิดเผยชีวิตส่วนตัว ทั้งรังสรรค์สิ่งที่ไม่ใช่เพียงผู้เกี่ยวข้องกับอาการซึมเศร้า ก็สามารถที่จะอ่านได้ นั่นคือวิธีการมองสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยสายตา ด้วยใจที่เป็นกลาง มันจะช่วยแกะของขวัญที่มาพร้อมกับความทุกข์ เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไป คุณจะหันกลับมามองและบอกว่า ดีแล้วที่มันเกิดขึ้น ขอบคุณน้องหมอเตยมากๆเลยนะครับ ที่แบ่งปันเรื่องราวและส่งหนังสือมาให้อ่านด้วย และขอมอบความรักให้กับทุกๆคนในครอบครัวของน้องหมอด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่อยากรู้จักน้องหมอเตยมากขึ้นกว่านี้ ผมได้ลงคลิปสัมภาษณ์น้องหมอเตยไว้ในพอดแคสต์ Life Journey นะครับ EP ที่ 17 ชื่อว่าหมอเตยคุณหมอรุ่นใหม่หัวใจตื่นรู้ และจะนำลิงก์มาลงไว้ให้ในช่องคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับ หากสนใจสามารถไปติดตามได้เลยนะครับ เอาละครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ซึมเศร้านะครับ ขอให้ทุกอย่างลงเอยด้วยดีและมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ